ถอดบทเรียนนวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา โครงการ Innovation for Thai Education ไอ เอฟ ที อี โรงเรียน Rongkwanganusorn ภูมิใจนำเสนอ นวัตกรรมการเรียนรู้แบบ STEM Education มุ่งเน้นทักษะการปฏิบัติจริง การจัดการเรียนรู้ผ่าน STEM เพื่อสร้างโครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชน โดย Problem Based Learning เป็นฐาน และพัฒนาทักษะวิศวกรสังคม Social Engineer Skill ของนักเรียนห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ เน้นการเรียนรู้เชิงปฏิบัติ กรอบบูรณาการสี่ศาสตร์ของ STEM การสร้างโครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชนโดยใช้ Problem Based Learning เป็นฐาน สร้างนักเรียนเป็นวิศวกรสังคม และพัฒนาทักษะวิศวกรสังคม เพื่อขับเคลื่อนการสร้างนักเรียนที่มีคุณภาพ วิทยาศาสตร์พลังสิบเน้นการเรียนรู้เชิงปฏิบัติ เพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ และการแก้ปัญหาจากปัญหาจริง โดยมุ่งส่งเสริมวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี การออกแบบเชิงวิศวกรรม คณิตศาสตร์ ผ่านการสร้างโครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชนในการแก้ปัญหา กรอบการบูรณาการสี่ศาสตร์ของ STEM ผ่านรายวิชาเสริมทักษะเทคนิคปฏิบัติการวิทยาศาสตร์พลังสิบ ม สี่ เทอมหนึ่ง วิทยาศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา ดาราศาสตร์ การฝึกทักษะการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ เช่น ไมโครมิเตอร์ กล้องโทรทัศน์ดูดาว กล้องจุลทรรศน์ส่องเซลล์ องค์ประกอบเคมีในอาหารจากการปฏิบัติจริง เทคโนโลยี การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทันสมัย การออกแบบเว็บไซต์ แฟ้มสะสมผลงานของนักเรียน วิศวกรรมศาสตร์ การทำโครงงานจากการออกแบบเชิงวิศวกรรม ทั้ง หก ขั้นตอน ตัวอย่างผลงานเช่น พัดลมหรรษา โคมไฟสว่างจ้า ซึ่งสามารถใช้งานได้จริง เพื่อฝึกทักษะการต่อวงจรไฟฟ้า และการวางแผนงานการทำงานโดยการออกแบบเชิงวิศวกรรม คณิตศาสตร์ นักเรียนสามารถคำนวณ และสามารถวิเคราะห์ข้อมูลจากชุดข้อมูลผ่านโปรแกรม Excel การสร้างโครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชนโดยใช้ พี บี แอล เป็นฐาน นักเรียนลงสำรวจชุมชนในภูมิปัญญาท้องถิ่น เน้นการเรียนรู้จากปัญหาจริงมากกว่าโจทย์ในตำราเรียน นักเรียนพบเจอปัญหาในชีวิตประจำวัน และนำความรู้จากการเรียนรู้ผ่าน STEM สร้างชิ้นงานเพื่อแก้ไขปัญหา การสร้างนักเรียนเป็นวิศวกรสังคม เพื่อใช้ความรู้ STEM ออกแบบนวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาจริง จะได้ฝึกทักษะการคิดเชิงเหตุผล การสื่อสาร การทำงานร่วมกับผู้อื่น และการสร้างนวัตกรรม หลักการแนวคิดทฤษฎีที่ใช้ หนึ่ง STEM Education บูรณาการ สี่ สาขาวิชา และเน้นการเรียนรู้เชิงปฏิบัติ สอง ทฤษฎีการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง สร้างความรู้ใหม่โดยการเชื่อมโยงกับประสบการณ์ที่มีอยู่ สาม Problem Based Learning เพื่อแก้ไขปัญหาจริง สี่ Engineering Design Process กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม วิธีการดำเนินงานผ่านวงจร พี ดี ซี เอ ประกอบไปด้วย สี่ ขั้นตอน Plan Do Check Act ขั้นที่ หนึ่ง Plan การวางแผน การวิเคราะห์ปัญหาชุมชน การวางแผนจัดทำโครงร่างโครงงาน การกำหนดทักษะที่ต้องการพัฒนา การตั้งเป้าหมายการเรียนรู้ร่วมกัน ขั้นที่สอง ดูการดำเนินการ การสำรวจข้อมูลและการออกแบบวิธีการแก้ปัญหา ผ่านกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม และการสร้างต้นแบบนวัตกรรม ขั้นที่สาม เช็คการตรวจสอบ การทดสอบต้นแบบในชุมชน การเก็บข้อมูลและการประเมินผล พร้อมสะท้อนผลการทำงาน ขั้นที่สี่ แอค การปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง การปรับปรุงต้นแบบ พัฒนาและต่อยอดวิธีการแก้ปัญหา พร้อมนำเสนอผลโครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชนม สี่ เทอมหนึ่ง สี่ศาสตร์ของ STEM ม สี่ เทอมสอง สำรวจชุมชนโดยใช้ พี บี แอล เป็นฐาน ม ห้า เทอมหนึ่ง จัดทำโครงร่างโครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชน ม ห้า เทอมสอง จัดทำโครงการนวัตกรรมเพื่อชุมชน สุดท้ายเพื่อเกิดเป็นวิศวกรสังคม คนที่สนใจเรื่องราวต่างๆในสังคม โดยเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างสังคมให้ดีขึ้น ผ่านการสังเกต การเก็บข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล รวมทั้งการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ ในการลงพื้นที่ชุมชนท้องถิ่น เพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ๆในการแก้ไข อีกทั้งยังได้เป็นการฝึกทักษะวิศวกรสังคม หนึ่ง ทักษะการคิดเชิงเหตุผล สอง ทักษะการสื่อสาร สาม ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น และ สี่ ทักษะการสร้างนวัตกรรม ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในสี่ศาสตร์ของ STEM ไดอะแกรมองค์ประกอบเคมีในอาหาร การสร้างเว็บไซต์ผลงานของนักเรียน แผนผังกลุ่มดาวที่ตนเองสนใจ การวิเคราะห์ข้อมูลทางคณิตศาสตร์ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในการสำรวจชุมชนโดยใช้ พี บี แอล เป็นฐาน ผ่านรายวิชากระบวนการทางวิทยาศาสตร์ กับฐานทรัพยากรชีวภาพและภูมิปัญญาท้องถิ่น แบ่งกลุ่มนักเรียนตามความสนใจ พร้อมนำเสนอภูมิปัญญาท้องถิ่น ตัวอย่างการลงสำรวจชุมชนผ่านคลิปนำเสนอ ตัวแทนนักเรียนห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ ในหัวข้อแคบหมู การออกค้นคว้าศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนภายในท้องถิ่น โดยได้รับความอนุเคราะห์ความรู้จากวิทยากรกลุ่มทำแคบหมู บ้านอ้อยตำบลบ้านเวียง อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น โครงร่างโครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชน ผ่านรายวิชานวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อชุมชนหนึ่ง เพื่อพัฒนาทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ และการสร้างนวัตกรรมที่มีผลกระทบเชิงบวกต่อชุมชน
การทำแคบหมูใช้ระยะเวลาที่นานและพื้นที่ที่กว้าง ปัจจุบันยังมีฝุ่นละอองที่เยอะมาก เราจึงนำมาปรับเปลี่ยนขั้นตอนและเพิ่มประสิทธิภาพของหนังหมูให้มีมากยิ่งขึ้นค่ะ
ตัวอย่างโครงร่างโครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชน โซลาร์โดม โดมพลังงานแสงอาทิตย์อัจฉริยะสำหรับตากหนังหมู สถานะปัจจุบันได้ดำเนินการเรียนการสอนมาถึงภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับนักเรียนระดับ ม ห้า โดยมีการเรียนรู้แบบเน้นการลงมือปฏิบัติ และบูรณาการองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์อย่างต่อเนื่อง ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีแผนจัดทำโครงงานนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาชุมชน ซึ่งเป็นกิจกรรมหลัก และสร้างสรรค์นวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อท้องถิ่น ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่มีนวัตกรรม จัดการเรียนรู้ STEM การสร้างความร่วมมือกับชุมชน การพัฒนาหลักสูตรที่สอดคล้องกับแนวโน้มโลก ผลที่เกิดกับครูผู้สอน พัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้แบบ STEM ศึกษา เสริมสร้างทักษะในการประเมินผลจริง Authentic Assessment การวัดและประเมินผลตามสภาพจริง ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนมีทักษะการใช้ STEM ในการแก้ปัญหาจริง การคิดวิเคราะห์ และการแก้ปัญหาผ่านโครงงาน การเตรียมความพร้อมสู่อาชีพในอนาคต โดยการนำเครื่องมือเทคโนโลยี การวิเคราะห์ข้อมูล และการแก้ปัญหาที่มีความซับซ้อน เพื่อพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยทำให้นักเรียนพร้อมที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานในสาขาที่ต้องการทักษะเหล่านี้ คณะผู้จัดทำขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ